โก้ไปเก็บไม้มานะ ไม้อยู่นี่นะ อีโก้ โก้ไปเก็บไม้มานะ นี่นะ ไปแล้ว ทางซ้าย ทางซ้าย อีโก้ โก้นี่ อีโก้ทางนี้ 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 อีโก้มานี่ อีโก้อยู่นี่แล้ว อีโก้ อีโก้ทางนี้นี่ อีโก้อยู่นี่แล้ว อีโก้ โก้อยู่นี่แล้ว โก้มาเร็ว โก้อยู่นี่ นี่ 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 โก้นี่ โก้นี่ อีโก้ อีโก้นี่ อีโก้ นี่อยู่นี่ ขึ้นมา แก่แล้ว เหนื่อย
ว่าทำไม